เปิดดวงเฮง5ราศีดวงหนูตกถังข้าวสารร่ำรวยเงินทองมีโชคมีลาภ 1. ราศีตุลชาวราศีตุลนั้นสิ่งที่ปรารถนาหรือพยายามวางรากฐานมาเป็นอย่างยาวนานจะมีสิทธิ์ก่อเกิดความสำเร็จที่เป็นรูปธรรมเร็วๆนี้ถือได้ว่าการงานราบรื่นหรือสรุปสั้นๆว่าชีวิตของคุณนั้นหวังสิ่งใดจะสมหวังดังปรารถนาเรื่องเงินเงินทองทองจะมีเข้ามาอย่างไม่ขาดสายมีโอกาสหยิบจับเงินแสนเงินล้านจากการทำมาค้าขายความร่ำรวยจะบังเกิดทุกสิ่งทุกอย่างจะเป็นไปตามปรารถนาของคุณ 2. ราศีกรกฎชาวราศีกรกฎนั้นดวงการงานชีวิตของคุณจะปลดล็อกมีวี่แววความสำเร็จและความสุขที่จะปรากฏขึ้นมีโอกาสสุขสมหวังกว่าที่ผ่านมาช่วงนี้คิดหวังสิ่งใดจะสำเร็จดังปรารถนาฝันให้ไกลไปให้สุดจะสำเร็จอย่างแน่นอนการเงินของคุณนั้นก่อนหน้านี้หากเงินฝืดช่วงนี้มีโอกาสที่จะเงินคล่องตัวไร้เวียนดีมีโอกาสจับเงินแสนเงินล้านโชคชะตาจะนำพาความร่ำรวยมาสู่ชาวราศีนี้ 3. ราศีเมษชาวราศีเมษการงานของคุณนั้นขอให้คุณเตรียมกายเตรียมใจให้พร้อมจะเกิดการเปลี่ยนแปลงที่กำลังจะมาถึงสบายใจได้เลยว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้จะนำมาซึ่งผลลัพธ์ที่ดีมีเกณฑ์ได้เฉลิมฉลองความสำเร็จของตัวเองคุณจะได้รับความยุติธรรมในที่สุดมีโอกาสร่ำรวยเงินทองการเงินของคุณมีโอกาสที่จะได้เงินขวัญถุงหลักแสนถึงหลักล้านชีวิตนี้จะหมดหนี้สินความร่ำรวยจะมาเยือนไม่ขาดสาย 4. ราศีกันการงานแม้ว่าช่วงนี้จะเจอเรื่องเหนื่อยใจแต่อย่าท้อถอยเพราะสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยบำบัดทุกข์บำบัดสุขให้คุณอยู่คุณจะเปิดโอกาสสร้างรายได้ได้อย่างมหาศาลหลังจากนี้จะรับมือได้ทุกสถานการณ์ส่วนการเงินโดดเด่นมากวาจาศักดิ์สิทธิ์จะนำพาทรัพย์สินเงินทองมาให้พูดดีเป็นสีแก่ปากจะมีโอกาสสร้างความมั่นคงทางชีวิตการเงินจะค่อยๆไหลมาเทมาจะบังเกิดความร่ำรวยขึ้น 5. ราศีมีน ชาวราศีมีนมีดวงขยับขยายในหน้าที่การงาน อาจจะได้หยิบจับโปรเจกต์ใหม่ที่ทำแล้วรู้สึกว่ากลับกลายไปเป็นมหาเศรษฐี จะเกิดความร่ำรวย เพราะงานที่ทำอยู่นั้นจะพลิกชีวิตจากหน้ามือเป็นหลังมือเลยทีเดียว ขอให้ขยัน อดทน ดวงโชคลาภกำลังจะมาเยือนคุณแล้ว หยิบจับอะไรก็จะเป็นเงินเป็นทองในช่วงนี้ คาดหวังสิ่งใดจะสำเร็จดังปรารถนา อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์และกดแชร์ ช่อง YouTube ดูดวง Channel ด้วยนะคะ